เปลี่ยนกรงให้ใหม่นะครับ จ๊วดมากเจ้าสามกุก 98% นะครับผม ขันทั้งวันแล้วนะครับตอนนี้ แต่ก็ยังมีระแวงระแวงอยู่บ้างนะครับ นะครับผม ครับ ของจ๊วด นี่ครับ นกป่าต้องใช้เวลานะครับ เปลี่ยนหน้ามา บางตัวก็ไม่ชอบคลุมผ้า ตัวนี้ไม่ชอบคลุมผ้านะครับผม ปล่อยโล่งเลย ถ้าคลุมผ้าจะดิ้นดิ้น แปลกเหมือนกันนะครับ แต่นิสัยนกแต่ละตัวนะครับ กว่าจะจับทางได้นี่นะครับ <laughs> เปลี่ยนกรงก็จ๊วดเหมือนเดิม นกมันเข้าหน้าเข้าตาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นสามเลยนะครับ แล้วก็จะมีสองแทรกนะครับ นิดหน่อย เนี่ยครับ สามจังหวะดีด้วยนะ ใครอยากได้นกมงคลสามกุกป่าภูเขาแท้นะครับ โทรมานะครับ ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่มีกลัวเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังมีระแวงนิดหน่อยปกติครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าสามกุกดีนะครับ 98% ถ้าเต็มบอกเต็ม ถ้าไม่เต็มบอกไม่เต็มนะครับ ตัวนี้จะมีสองแทรกนิดหน่อยนะครับ ใครชอบก็จัดไป มีคารมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกรงให้ใหม่ จะทำคลิปให้ใหม่อีกนะครับผม ลงอัปเดตยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ใครชอบนะครับ โทรมา ย้ายไปตรงไหนก็ขันนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ สายป่านะครับผม ป่าภูเขาแท้นะครับ นก 2 ขวบกว่านะครับ ท่านใดสนใจ เนี่ยครับ เดี๋ยวเสียงไปกว่านี้อีกครับผม นกมันเพิ่งเข้าหน้าเข้าตานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้นะครับผม เรียกครู โยนทั้งวันนะครับ นะตอนนี้นะครับ ใครถามหานกสามกุกอยู่นะครับผม โทรมานะครับ เปลี่ยนกรงให้ใหม่อย่างสวยเลยครับที่นี้ <laughs> เนี่ยครับขึ้น3เลยนะครับเพราะว่าอยู่กับเจ้าของเดิมมัน3เต็มนะครับพอมาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามามันก็ระแวงอยู่ ยังจะมีหลุด2นิดหน่อย นะครับ จวดทั้งวัน แต่งรอแล้วครับผม <laughs> ครับ ได้ยินแปลกๆไม่ได้เลยนะครับครูเรียกโยนอยู่เนี่ยครับ วันนี้ยังยิ่งจวดนะครับ เล่นกล้องดีมาก นะครับ ใครสนใจนะครับยังอยู่นะครับผม โยนขึ้นก็3เต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ชมกันอีกนะครับเพิ่งเปลี่ยนกรงไว้ได้2วันแล้วครับ 2-3 วัน โยนลูกโยน นะครับ ก็ทำคลิปให้ชมนิดหน่อยนะครับผมพอมีเวลา นะครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ3กุกนะครับ 98% นะครับโยนปิดคลิปไหม นี่ครับ ของแท้นะครับ เอามากระหลบอยู่เดือน <laughs> เนี่ยครับ ยิ่งอยู่ยิ่งไม่ค่อยมี2นะครับ3ตลอดเลย แต่ก็จะมีแทรกบ้างนะครับเพราะว่านกมันยังไม่ เต็มร้อยนะครับ ความคุ้นชินนะครับ ไม่ชอบคลุมผ้านะครับนกตัวนี้ ปล่อยโล่งเลยนะครับ นี่ครับความหล่อก็ประมาณนี้ครับผมให้ชมไกลๆวันนี้ เดี๋ยวใครสนใจนกต่อก็โทรมานะครับมีนะครับนกต่ออาชีพ นี่ครับตอนนี้สามกกเจ้าสามกกนะครับ เนี่ยครับ นกสายภูเขาลมพัดพัดกงแกว่งแกว่งมันก็ขันนะครับ แบบนี้ทั้งวันนะครับ ตอนไหนขันขึ้นนี่โต้ทันที เรียกคูโยนอยู่เนี่ยแหละครับ กำลังขึ้นนะครับ ขึ้นจัดละ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะครับ สายมงคลนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ใครอยากได้นกเพชรบูรณ์ไปไว้ฟังนะครับ ก็โทรมานะครับผม เพชรบูรณ์แท้ ต้องค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าแบ่งแค่กับทีมงานที่รู้ใจกันนะครับผม คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าสามกุกเพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม รายละเอียดใต้คลิปนะครับ ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์นะครับ ถ้าปิดแล้วก็จะลบไลน์ออกลบเบอร์ออกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ